ครับ ตายายสายลุย มาขายของพี่น้องวันนี้ มาที่วัดหนองกกนะครับ งานขาวดำเนาะ ไม่ได้เข้าป่าวันนี้ไม่ได้เข้าป่า งดเข้าป่า2 วันแล้ว ไม่แน่หรอกครับเดี๋ยวตอนขากลับเดี๋ยวที่แวะ ได้ข่าวว่าเฮ็ดงอกอีกแล้ว แวะ
มาดู
มาดูสินค้าที่ขายครับ
เบิร์ดนี่นะ
มีข้าวบัว
น
มีขนมข้าวโป่ง
ี่ ขนมกระโปรง
มีขนมดอกจอก
อันนี้ดอกจอกด้วย
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรครับ
ขนมผิง
ขนมพิง
อันนี้ขนมผิง
บ้านนี้ก็ขนมขิงนี่แหละ
<laughs> อันนี้แบบก่อนหน่อยๆเนาะกินง่ายครับ
นี่ นี่นางเล็ด
อันนี้ขนมนางเล็ด อันนี้น่าจะเป็นนางเล็ด
โอ้ยแผ่นใหญ่เท่ากระดงเลยด้วย
นางเล็ดน้ำแตงโมสีนี่
นี่เดี๋ยวยายมุนจะให้ไปดูตอนเขาทอดเด้อจ้าเด้อว่า เขาทอดขนมนางเล็ด อันนี้ก็คือมาขอพี่แกเนาะ
ฟักบัวเปิดฟ้าชีถ่ายเอานะ
นี
ค่รับ <laughs> นั่นกระทะก็อย่างนั้น
แต่มันก็ไม่ได้ทอด
นี่ขนมนางเล็ดบ้านหนองยางเนาะ
จ้า
ก็เลยยายมุนก็มาขอพี่เขาถ่ายหน่อยเนาะ มาให้ดูเด้อจ้าเด้อการทอดขนมนางเล็ดเด้อจ้า
ใครจะมาเผาศพก็มาช่วยอุดหนุนด้า
นั่นเด้นี่ยาย ตอนนี้ตายายสายลุยอยู่ที่บ้านหนองกกเนาะมาขายของก็เลยมาให้ดูเด้อตอนนี้ไม่ได้เข้าป่าหาเห็ดเลยจ้า มาให้ดูกันเนาะเนี่ย ดูว่าขนมนางเล็ดเขา อันนี้ก็เป็นน้ำอ้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
<laughs> น้ำอ้อยที่ไว้ราด ก็ขนมนางเล็ดนะพี่น้อง โอ้ยน่าอร่อยมากเลยนี่ น่าอร่อยมาก ยายมุนก็เลยมาให้ดูเนาะ มีข้าวโป่งด้วยเด้อจ้ะเด้อนี่ข้าวโป่ง พอดีลุงแกย่างไปเมื่อกี้นี่เนาะยายมุนก็เลยถ่ายไม่ทันเนาะ อ้าวนี่เตาไฟ เดี๋ยวก็ได้ดูกันต่อเลยนี่มาดูมั่งเนาะว่ามีอะไรมั่ง ยายมุนก็เลยมาให้ดูกันเนาะ น
มองไม่เห็นลานหรอก
ี่ อันนี้คือย่างข้าวโป่งเด้อพี่น้อง ตายายสายลุยให้มาดู คุณลุงแกย่างข้าวโป่งเนาะ นี่ แกย่างข้าวโป่งแผ่นสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย แกเป็นคนมีไฟเนาะดูอะไฟลุกผลาบๆเลย <laughs> ยายมุนไม่มีไฟดอกเด้อจ้ะเพราะว่าต้องอยู่ไกลๆมันร้อน <laughs> อันนี้แกเป็นคนที่มีไฟเนาะ <laughs> นี่ ฝากกดติดตามรับชมตายายสายลุยด้วยเด้อจ้าเด้อวันนี้ ให้ดูกัน ย่างข้าวโป่งแล้วก็นางเล็ดเนาะ
อ๋อเดี๋ยวก็พอกับบ้านก็มีเต็ม
นี่ สวยๆเลยแผ่นสวยๆ แล้วเวลานั้น เห็นไหม แผ่นสวยๆเลยพี่น้อง ในมึงก็ย่างไม่เป็นดอกดูว่าแกพลิกไปพลิกมา ถ้ายายมุนย่างก็ตกกองเอาเนาะ อยู่กับไฟนี่แหละ มีแต่มกเอาหรอวะ นี่ย่างออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เด้อจ้าเด้อ ใส่ถุงขายเนาะ โอ้20 บาทก็พอกินกันพี่น้องเอ้ยทำเองยังยากดูวะ
ได้แล้วครับ
ว้าเอ๊ะทุกวันนี้ทำไม่ได้ดอกจ้า นี่มีขนมฟักบัวด้วย
มาแต่คืน
โอ้ยแผ่นใหญ่ๆสวยๆเลย
เอามานอนเฝ้าไว้นะ
นี่
งานเดี๋ยวมึงก็มาลง
สวยๆเลยจ้านี่มีขนมฟักบัวโอ้ยกระทะยังน่ารัก
มันเล่ากูอยู่ว่ามึง
อันนี้ก็ทอดแล้วเนาะ
ไม่มา
นี่จ้านี่ ขนมโบราณ นี่ อันนี้ที่ยายมุนมาในงานเนาะยายมุนก็จะมาช่วยงานเขาด้วยจ้าวันนี้มาดูกันเลยค่ะ ฝากกดติดตามตายายสายลุยด้วยนะคะแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ